ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับจอยอีกแล้ว คือเช็ดหน้าเพิ่งเสร็จ แล้วยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอนี่ ดูความสกปรกอันนี้ก็คือเช็ดหน้าตอนเช้าแล้วแบบ ยังดำขนาดนี้ขนาดว่าแบบนอนอยู่บ้านไม่ได้แบบออกไปเที่ยวไปไหนนะทุกคน ขออนุญาตแบบทาปากนิดนึงนะคะ เพื่อความแบบสดใสไม่ซีดไม่สกเกินไปเนาะเออ นะคะ หลังจากที่เช็ดคือเมื่อกี้เช็ดโทนเนอร์ไปจนเสร็จแล้ว เห็นความดำก็เลยแบบว่าเออออกมาอ่านหน่อยออกมาอวดหน่อยนะคะว่า ตอนเช้าจอยใช้อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกที่จอยเช็ดไปเมื่อกี้ก็คือเจ้าโทนเนอร์ตัวนี้เลยนะคะ เพิ่งเปิดขวดใหม่เลย แล้วก็ต่อมาเราก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ ตัวสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้นะคะ จะช่วยแบบว่า เปิดรูขุมขนหลายคลิปก็อาจจะมีพูดบ้างแล้วนะคะ นี่เลยใช้เป็นตัวนี้นะคะ ช่วยแบบว่าเปิดรูขุมขนครีมแบบว่ามันจะซึมลงผิวชั้นลึกมากกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้จอยจะใช้ทุกวันใช้เช้าเย็นแล้วก็ใช้ตลอดก่อนลงครีมลงสกินแคร์อะไรต่างๆ นี่เลย เวลาเราฉีดเราก็มันก็จะแบบว่าทำให้หน้าเราแบบฉ่ำเงาแบบนี้นะคะ นี่เลย ราคาเท่ากันนะคะ ขวดละสองร้อยห้าสิบบาท ใช้ดีจนแบบจะหมดอีกแล้ว ใช้เก่ง ใช้ดีใช้เก่ง แล้วก็รอซึมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะลงครีมเป็นอันดับอันดับต่อไปนะคะ ใครที่แบบว่ามีปัญหาสิวนะคะ สามารถทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ ทุกคน มาพูดคุยกันได้ พูดคุยกับจอยได้นะคะ จอยไม่หยิ่งเด้อทุกคนเด้อ ไม่ได้หยิ่งนะ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากติดตามแบบอยากพูดคุยทุกวันอะไรเงี้ย ก็คือสามารถติดตามจอยได้ที่ทางช่อง ไอ จี ได้เลยนะคะ เพราะว่าจอยจะเล่น ไอ จี เป็นหลักนะคะ เฟซบุ๊ก ก็แบบว่ามีลงเล่นบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยโพสต์ขายของ เพราะว่าแบบพอเราโพสต์ขายของปุ๊บปิดกั้นปั๊บเลยนะคะ ก็จะลงส่วนมากก็จะเป็น YouTube TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะ หลักๆเลย นี่นะคะ พอครีมเราซึมแป๊บนึงแล้วนะคะ เราก็จะ ต่อมาเราก็จะลงเป็นตัวที่จอยใช้บำรุงตอนเช้านะคะ ก็จะเป็นวิตซีตัวนี้เลยที่จอยลงไว้คลิปก่อนๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงหน้าใสนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่า มีหลุมสิวเออ พวกหลุมสิวรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ตัววิตซีตัวนี้ได้นะคะ แต่ว่า ขอเตือนก่อนนะคะสำหรับใครที่แบบว่าแพ้น้ำหอมนะคะ ต้อง ไม่แนะนำให้ใช้วิตซีนะคะ เพราะว่าตัววิตซีจะมีส่วนผสมของน้ำหอมอ่อนๆนะคะสำหรับคนที่แพ้อาจจะเกิดการระคายเคืองได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็บำรุงหน้าขาวกระจ่างใสนะสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาหลุมสิวก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน คือแบบว่าส่วนตัวจะชอบมากเพราะเมื่อก่อนจะเป็นคนที่รูขุมขนกว้างมาก เพราะว่าเป็นสิวตันเยอะอะไรเงี้ยพอกดออกมาแล้วก็แบบเป็นรูแบบเบิ่มๆเลย รูขุมขนแบบกว้างมากนะคะ แล้วก็ผิวก็ไม่ได้กระชับเหมือนทุกวันนี้ นี่เลย แล้วก็ตัวเนี้ยตอนเนี้ยวิตซีอ่ะก็มีโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีกันแดดตัวนี้กันแดดลดสิวนะคะ ขนาดทดลองใครที่จะสั่งก็รีบสั่งเลยของแถมเหลือไม่เยอะแล้วทุกคน แล้วก็เราจะมาลงกันแดดต่อไป กันแดดสิวที่โฆษณาไปเมื่อกี้ที่เป็นของแถมไปกับวิซีอันนี้คือหลอดใหญ่นะคะ จะไม่ใช่หลอดแถมนะ เพราะว่าหลอดแถมเราจะทำเป็นขนาดทดลองนะคะ ขนาดแค่ ห้า กรัมเท่านั้น ปกติ ห้า กรัมอ่ะเราขายกันที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยทางแบรนด์อ่ะเขาไม่ได้ทำแบบขนาดเล็กมาขายแล้ว เพราะมันค่อนข้างที่จะแบบว่า ถ้าถ้าจะสั่งก็คือสั่งหลอดใหญ่ไปเลยดีกว่า เพราะว่าใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ ตัวนี้กันแดดลดสิว ใช้ได้ทุกสภาพผิวสำหรับคนที่แบบว่าผิวอ่อนโยน ผิวบอบบางแพ้ง่าย จอยแนะนำแบบแนะนำเป็นพิเศษเลยกันแดดตัวนี้คือต้องใช้อ่ะคนที่แบบเป็นสิวนะคะ แนะนำเป็นพิเศษเลยเพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะอ่อนโยนมากคนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวจอยเองก็เป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายมากๆเช่นกันนะคะ มาใช้ตัวนี้แล้วแบบรู้สึกโอเค ช่วยให้หน้าแบบไบรท์ขึ้นหนึ่งระดับนะคะ ไม่ขาวไม่วอกเกินไป นี่เลย เนี่ย จบแค่นี้แหละทุกวันใช้แค่นี้